สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ว ข่าวแรกวันนี้เป็นการขายขนมตาลที่จัดใหญ่เหลือเกินครับ เนี่ยครับ นางรำกลุ่มนี้แต่งตัวแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มจริงๆรำอยู่หน้าร้านขายขนมตาลและขนมโกรยที่ถนนจิตบำรุงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ขายทุกวันครับแต่ละวันแต่งตัวไม่มีซ้ำแต่งสวยแต่งใหญ่ทุกวัน
ชูข้างเดียวด้านซ้าย
นอกจากนั้น ยังมีไลฟ์สดขายออนไลน์ด้วยแต่งตัวสวยเท่ากันครับ ถามว่าขนมตาลขนมโกรยเป็นขนมแบบบ้านๆขายราคาปกติแต่ทำไมคนขายจึงแต่งตัวหรูหรานัก ตอบว่าจริงๆแล้วร้านนี้ชื่อร้านเปิ้ลแอนชาเวดดิ้ง มีอาชีพจัดงานแต่งงานมีชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวชุดสวยๆให้เช่า นอกจากนั้นยังรับจัดงานแต่งงานจัดดอกไม้ แต่งหน้าทำผมถ่ายรูปเป็นธุรกิจใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์ทีเดียวแต่พอโควิด สิบเก้า มา งานหายหมดเลยครับจึงต้องต่อสู้ชีวิตด้วยการทำขนมตาลขนมโกรยขาย ขนมตาลขายชุดละห้าสิบบาท ขนมโกรยอย่างที่เห็นเนี่ยครับหนึ่งไม้สามลูกสิบบาท ขนมโกรยเป็นขนมแบบเดียวกับไข่หงส์เพียงแต่ของเจ้านี้เป็นไส้มะพร้าวคั่ว รสชาติหวานๆนะครับ แล้วทำไมจึงต้องให้นางรำแต่งตัวสวยมาเต้นหน้าร้านด้วย ได้รับคำตอบจากคุณประชาและคุณจันทรากระสัง สองสามีภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของร้านบอกว่า ต้องการเรียกความสนใจจากลูกค้าให้มาซื้อขนม ชุดสวยๆที่นางรำแต่ง ก็เป็นชุดของร้านที่มีให้เช่าอยู่แล้วไม่ต้องลงทุนซื้อหาแต่ประการใด ผลปรากฏว่าลูกค้าตอบรับดีมาก ขายดีทั้งหน้าร้านทั้งออนไลน์ โดยเฉพาะลูกค้าที่สั่งซื้อออนไลน์ถ้าอยู่ในเขตเทศบาล บริการส่งฟรีด้วยมอเตอร์ไซค์ราคาแพง เจ้าของร้านขับไปส่งเองแบบนี้ครับ ฟังเสียงเจ้าของร้านสักหน่อย
ก็คือเราก็ไม่มีงานในด้านของ wedding เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยขนมไทยอ่ะเราทำทานได้นี่อยากให้คนอื่นได้ทานด้วย
ร้านของเรามันมีชุดเยอะมากทั้งชุดไทยชุดอีสานชุดราตรีเราก็เลยว่าอ่ะถ้างั้นเอาชุดประจำชาติในแต่ละวันเนี่ยมาเปลี่ยนให้มันมีสีสันขนมก็ขายได้แล้วก็ยังสร้างกิจกรรมดีๆให้ทุกคนในโซเชียลได้เห็นได้ผ่อนคลายความตึงเครียดในช่วงของโควิดด้วย
ใช่
ก็ถือเป็นการประชาสัมพันธ์ธุรกิจจริงๆของร้านนะครับ นอก